ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวสายเที่ยวนะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่วัดภูม่านฟ้าที่ผมเล็งเห็นไกลๆนี้ก็คือ สะพานนาคราชนะครับซึ่งทำจำลองเลียนแบบมาจากสมัยก่อนข้างๆก็จะมีสระน้ำนะครับ ต่อไปถ้าทำเสร็จก็จะมีการตกแต่งประมาณนั้น นี่ก็หินแต่ละก้อน <laughs> ประมาณเป็นสิบสิบตันนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นการสร้างปราสาททางเข้าฮะเขาก็บอกว่า ช่างกำลังทำงานท่านรบกวนผมก็คงไม่เข้าไปนะครับเดี๋ยวผม จะพาดูรอบๆบริเวณวัดภูม่านฟ้านะ ซึ่งกำลังก่อสร้างก็ใหญ่โตมโหฬาร พอสมควรมีการเคม บูลลี่กัน พอสมควรในเรื่องของพวกข้าง <laughs> ชาติเนี่ย ที่แรกๆผมก็รู้จักนั่นแหละครับว่า ได้ยินข่าวว่าประเทศเพื่อนบ้านส่งกระทรวงวัฒนธรรมมาดูซึ่งมันไม่เกี่ยว นี่ครับผมสังเกตว่า สมัยนี้มันไม่แปลกที่ว่าสร้างได้ขนาดนี้ ผมก็ไม่สังเกตว่าหินที่นำมาสร้างเนี่ย มันช้างมันเอาไม่ได้นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนมันมีแต่หินก้อนใหญ่ๆนะครับ เนี่ยยาว แล้วก็ เลย กลับลำว่า สมัยนี้ใช้รถเคนเนาะ สมัยนี้ก็ไม่แปลกว่าสร้างไงยกไงถ้าสมัยก่อน ถ้าจะหินก้อนใหญ่ขนาดนี้ยกไม่ไหวฮะคนใช้100 คนหามนี่ผมไม่แน่ใจว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะ ก็คือใหญ่กว่ากันเยอะทีแรกผมว่า <laughs> มหัศจรรย์ของโลกสมัยก่อนนะมันเป็นเรื่องแปลก ที่มันสร้างได้ใหญ่โต มโหฬารเนี่ย แต่ก็พอสังเกตดีๆแล้วหินก้อนเล็กกว่ากันนะครับเสานางเลียงก็น่าจะใช้คนแบก3 คน 4 คนขึ้นอยู่เสานางเลียงที่นี่ น่าจะใช้10 คนหามแล้วมั้งครับ รถก็เข้าออกนี้ส่วนปราสาททาง วัดที่นี่ห้ามบินโดรนอย่างเดียวนะครับให้ถ่ายคลิปไลฟ์ได้แต่ต้องไปขออนุญาต เมื่อสักครู่ผม พูดค้างที่ว่าเขาเคลมกันกระทรวงวัฒนธรรมเขาถึงครับ เข้ามาดูเนี่ยเขาก็ลงมติว่าสร้างได้มันไม่ได้เกี่ยวกันนะ คือมันไม่ได้เกี่ยวจริงๆผมว่าจะสร้างให้เหมือนหรือให้ใหญ่กว่า นครวัดนครธมมันก็ไม่เกี่ยวนะฮะ เนี่ยผมก็เห็นอันนี้แหละออกภาพสื่อสาม องค์ตั้งงานเลย เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าดูปราสาทส่วนข้างในของวัดรอบๆวัดนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับเพราะว่าในส่วนนั้นเขาเขียนบอกว่าห้ามเข้าไปรบกวนช่างเข้าไม่ได้นะครับช่างทำงาน เราก็ต้องมีรักษามารยาทอะไรของเรา ครับ จากสะพานนาคราชเข้า มาสู่ด้านในปราสาทสามองค์ อันนี้น่าถ้าเป็น ภาษาชาวบ้านก็น่าจะเป็น กำแพงแก้ว <laughs> มีคนมาคอมเมนต์เขาไม่เรียกกำแพงแก้วนะ ก็คือไม่รู้จะเรียกยังไงครับแนวรอบตัวปราสาทด้านนอกอะฮะกำแพงวัดมันก็ไม่ใช่ครับ นี่ครับเป็นระเบียงคด ที่อยู่รอบวัดจะแนวสร้างเห็นเทปูน มาคราวก่อนตรงนี้ไม่มีนะครับเทปูนขึ้นมาแล้วนี่ครับจะสร้าง เหมือนกันผมเข้าใจว่าจะมีการสร้างปราสาทเหมือนสามองค์นั้นตามมาด้วยหรือไม่ เดี๋ยวผมจะพาเข้าดูข้างใน ขอเดินลึกเข้ามานะ ก็จะเห็นนี่ นะภายในด้านในชั้นนอกด้านในแต่ชั้นนอกของวัดนะฮะ ก็จะมีกำแพงเนี่ยเห็นแนวกำแพงขึ้นมาแล้ว กำแพงรอบๆวัด เนี่ยตรงนี้ที่ต่างกลับมาคราวที่แล้วตรงนี้ไม่มี อันนี้เริ่มมีแล้ว นะครับ ตรงปราสาทสามหลัง เด่นนะ ผมคาดว่าทางนี้แหละจะเป็นข้างหน้าเพราะมีสะพานนาคราชนะมีปราสาทอยู่สามองค์ก่อนหน้าเลย อันนี้ก็จะตัดแสงพอสมควรนะครับ ใกล้พบค่ำแล้วนะครับมีเมฆบังดวงอาทิตย์ นี่คาดว่าจะ4 โมงกว่าแล้วผมจะอยู่รอดวงอาทิตย์ตกให้ได้แต่ก็ จะไม่เห็นสวยเท่าไหร่นอกจากมีเมฆเมื่อสักครู่เห็นพี่คนที่มาเห็นข่าวที่แล้ว แกก็จอดถามอยู่ ก็ เขาบอกว่าให้อยู่รอบนดวงอาทิตย์ตกให้ขึ้นบนปราสาทที่กำลังสร้างนั่นแหละครับ น่าจะมุมโน้นแหละเดี๋ยวจะขึ้นไปดู นะ คลิปนี้ จะให้ดูแบบช้าๆชัดๆนะครับ สวยงามขนาดไหน วัดภูม่านฟ้านะครับ ยามพบค่ำแล้วนะครับ อีกมุมตรงนี้ ในส่วนบางจุด เขาก็ยังไม่ให้ขึ้นนะครับ อันนี้เป็น อะไรไม่ให้ใส่รองเท้าขึ้นนะครับ เห็นคนมาเดินเวียนเทียนบูชากันเยอะอยู่ ก็กำลังสร้างทางนั้นจะขึ้นไปไม่ได้แล้วนะครับ ตรงโน้น นอกเหลี่ยม ปราสาทสามหลังนะ อีกด้าน มุมนี้ก็ยังดูสวยงาม เดี๋ยวผม จะให้ดูช้าๆ เมื่อก่อนบ่อน้ำตรงนี้จะเป็นบัวนะครับ หลังจากมีบัวมารอบล่าสุดเป็นน้ำค่อนข้างจะเน่า บัวถูกถอนออกไปหมดแล้ว สำหรับตรงนี้ก็ ทำเหมือนตรงปราสาทเมืองต่ำจะเห็นรูปเนี่ยครับนาค ห้าเศียร นาคปก จะคล้ายๆกัน ทำไว้ คนงานก็เริ่มออกเริ่มกลับแล้วนะครับ ผมจะให้ดูมุม 380 องศา ที่วัดภูม่านฟ้า อันนี้สวยงามมาก ทางโน้นจะเดินไปไม่ได้นะครับ ทางขวามือ ช่างทำงาน ขอมุมนี้อีกนิดหนึ่งนะ งามมาก ผมไม่รู้ว่า เอากล้องมาจะสวยขนาดไหนมองตาเปล่าจุดนี้มองสวยมาก คนก็ มาเดินเวียนเทียนทำบุญ มุมนี้ก็สวย ลมแรงเย็นดี มาทุกที มันร้อนครับมาวันนี้เย็นมากไม่มีฝนด้วย นี่ปราสาทสามองค์นี้สวยครับ เดี๋ยวจะไปทำหน้าปก ทำหน้าปกครับพี่น้อง งามหลาย เนี่ยพระท่านทำงานเนี่ยที่ทำอย่างนี้คือพระ พี่ก็บอกว่า ส่วนที่ยังไม่เสร็จก็อย่าไปถ่ายมันก็ไม่เสร็จสักทีมันก็เลยไม่รู้จะเลือกถ่ายตรงไหน มีแต่สวนหย่อมเท่านั้นที่ไม่มีการก่อสร้างสวนก็สวยครับ สวนที่เสร็จแล้ว ก็ ใครที่มีจิตศรัทธา จะทำบุญ ก็มาครับวัดภูม่านฟ้า อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพมุมสูงอีกด้าน เดี๋ยวทางโน้นเดินไปไม่ได้นะครับผมจะลงทางเดิมแล้วเดินกลับไปขึ้นมุมโน้น เดี๋ยวตอนดวงอาทิตย์ตกผมจะไปอยู่ตรงโน้นอีกทีหนึ่งนะครับตรงที่พี่เขาบอก ตรงนี้มันจะสวยงามมาก เดินลงมาข้างล่าง จะเห็นทิวของรถเครนทำงาน มียูทูบเบอร์ช่องหนึ่งเขาเอารูปนั้นทำหน้าโปรไฟล์ก็ พอออกรูปก็สวยงามดี มุมนี้ก็สวยครับสำหรับเจดีย์3องค์ เดี๋ยวผมจะเอาไปทำหน้าโปรไฟล์นะ รอบนี้ต้องเลือกรูปละ จะดูว่าตอนติดไฟจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวผมจะให้ชมอีกคลิปนึง ผมก็คงรอถึงตอนติดไฟจากคลิปนี้ไม่ได้ เรื่อยอยู่นะครับ ก็มาถ่ายรูปแล้วก็ไปมีผมนะฝังอยู่นาน วันนี้3 ชั่วโมงแน่ๆ อยากพบครับ
สี่ใบเงินก็น้อยมันมีหน่อย
แม่ค่ะมี622บ่
ATM มัน
622
ครับ ชาติที่แล้วก็ไม่มีผมเลยไม่ถูกหวยเลย
เหรอ หาเลขอะไร
78เจ้าอันล่ะบ่มี แต่ก็ไปได้ปั๊ม
อันนี้ได้บอกอยู่บอกต่อ789
2 ใบ
22
มีบ่6เอา622นำเด้เอา6เด้
ไปดูก่อน
เอาตัวใดปะมีอยู่นี่ตัวที่อันค่อยเว้า
บ่อันนั้น มันบ่มัก มีแต่เก้า
เก้าบ่ทันเอาได้บ่ เดี๋ยวมันต้องหาได้ล่ะ
หกกับเก้าก็กลับหน้ากลับหลัง
<laughs> นัดอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วกลับหน้ากลับหลังอีกแล้ว
ที่ดีตัวเนาะ
<laughs>
เลขตัวเดียวกัน
ถ้ากลับอีหลีก็ให้คนอื่นถือ
ที่บ่นะมันฮ้อนห่ะ มันก็ตกอะไร
มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยงามมากครับ ของวัดภูม่านฟ้า ได้เจดีย์หลายองค์เลย เดี๋ยวผมจะให้ดูมุมสูง มุมนี้ที่พี่เขาชี้ขึ้นมา ให้ผมมาถ่ายตอนค่ำว่ามันสวยมาก ดวงอาทิตย์ตก แต่นี่ไม่ตกก็เหมือนตกนะครับ เพราะว่ามันครึ้ม น่าจะประมาณ5 โมงเลย จะให้เห็นแสงแดดผ่าตกก็คง ไม่ได้ เพราะแค่นี้ผมก็ว่ามันสวยแล้วนะครับ เนี่ย ให้ดูรอบๆ เนี่ยลานจอดรถเนี่ย บางวันก็เต็มเลยเขาว่า เยอะ นี่ครับ ให้ดูมุมสูง ส่วนระเบียงของวัดก็ประมาณนั้น บักยาง ใหญ่โตมโหฬารนะครับถ้าสร้างเสร็จขึ้นมา ให้ดูกำแพงวัด รอบวัด สุดท้ายของคลิปนี้ก็ วัดภูม่านฟ้าอยู่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มีคนคอมเมนต์ ถามว่าไม่ใช่อยู่อำเภอชำนิหรือมันเขตติดต่อนะครับ มันอยู่เขตติดต่อ มันก็เลยเป็น ใกล้ชำนินะฮะเท่าที่ดูก็ Google ก็บอก นางรองนะ ในตำบลแผนที่ เลขที่ก็อยู่นางรองบุรีรัมย์นะครับ ถ้าใครจะมาทำบุญวัดภูม่านฟ้าหรือไม่รู้เส้นทางมา เดี๋ยวนี้กูบอกถูกแล้วนะฮะบอกมาวัดภูม่านฟ้าได้แล้ว ก็ตามเข้ามาก็แล้วกันสำหรับคนที่จะตามหลังมา ก็สวยงามมนต์ขลังมีเสน่ห์ ของวัดภูม่านฟ้าครับ